ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารเจ๋งๆจากเรา ก็สามารถไปกดติดตามได้ที่เพจ Facebook สอบใบขับขี่ Channel และอย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเราไปด้วยนะ หมวดรูปภาพจราจร จากภาพผู้ขับขี่รถคันกอต้องการขับรถตรงไปจะต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่หยุดรอให้รถคันขอขับผ่านไปก่อน ขอไข่ขับรถผ่านไปได้เลย คอควายหยุดรอให้รถคันคอขับผ่านไปก่อน งองูหยุดรอให้รถคันขอและคอขับผ่านไปก่อน คำตอบนะครับกอไก่ หยุดรอให้รถคันขอขับผ่านไปก่อน จากภาพผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่ห้ามหยุดแต่สามารถจอดรถได้ทุกชนิด ขอไข่ห้ามจอดรถทุกชนิดยกเว้นรถยนต์ คอควายห้ามหยุดห้ามจอดรถทุกชนิด งองูห้ามจอดแต่สามารถหยุดรถได้ชั่วขณะครับ คำตอบนะครับคอควายห้ามหยุดห้ามจอดรถทุกชนิด จากภาพรถคันใดมีสิทธิ์ใช้ทางได้ก่อน กอไก่รถคันกอ เนื่องจากอยู่ในทางโท ขอไข่รถคันขอเนื่องจากอยู่ในทางเอก คอควายรถคันกอเนื่องจากอยู่ในทางเอก ข้องงองูรถคันขอเนื่องจากอยู่ในทางโทครับ คำตอบนะครับขอไข่รถคันขอเนื่องจากอยู่ในทางเอก ผู้ขับขี่รถคันกอต้องการจะขับรถตรงไปจะต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่หยุดรอให้รถคันกอขับผ่านไปก่อน ขอไข่ขับรถไปต่อท้ายรถคันขอเพื่อมิให้เกิดช่องว่าง คอควายขับรถไปจอดคู่กับรถคันขอทางด้านขวาครับ งองูขับรถไปต่อท้ายรถคันขอและเปิดไฟฉุกเฉินให้ผู้ขับรถคนคอรู้ คำตอบนะครับกอไก่หยุดรอให้รถคันกอขับผ่านไปก่อน จากภาพผู้ขับขี่รถคันนี้จะต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่หยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน ขอไข่ขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากเป็นเส้นประ คอควายขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากมีป้ายให้ทางแสดงไว้ งองูให้ชะลอรถแล้วหยุดคร่อมเส้นประเพื่อให้มองเห็นรถที่มาจากทางด้านขวามือ คำตอบนะครับกอไก่หยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน จากภาพผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่หยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน ขอไข่ให้ชะลอรถแล้วหยุดคร่อมเส้นปะเพื่อให้มองเห็นรถที่มาจากด้านขวามือ คอควายขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากเป็นเส้นประ งองูขับรถผ่านไปได้ทันทีเนื่องจากมีป้ายให้ทางแสดงไว้ คำตอบนะครับกอไก่หยุดรถและรอให้รถในทางขวางหน้าขับผ่านไปก่อน จากภาพต่อไปนี้ภาพใดแสดงการจอดรถอย่างถูกต้อง ภาพกอ ภาพขอ ภาพคอ หรือภาพงอ คำตอบนะครับภาพงอ จากภาพต่อไปนี้ภาพใดแสดงการจอดรถอย่างถูกต้อง ภาพกอ ภาพขอ ภาพคอ หรือภาพงอ คำตอบนะครับภาพคอ จากภาพต่อไปนี้ภาพใดแสดงการหยุดรถที่ไม่ถูกต้องเลย ภาพกอ ภาพขอ ภาพคอ หรือภาพงอ คำตอบนะครับ ภาพกอ ภาพในข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ภาพกอ ภาพขอ ภาพคอ หรือภาพงอ คำตอบนะครับ ภาพกอ จากภาพรถคันใดมีสิทธิ์ผ่านไปก่อน กอไก่ทั้งรถ A และรถ B ขอไข่คันที่มาถึงทางร่วมทางแยกก่อน คอควายรถคัน B งองูรถคัน A คำตอบนะครับ คอควายรถคัน B จากภาพเครื่องหมายแบ่งช่องจราจรบนพื้นทางหมายความว่าอย่างไร กอไก่ให้ผู้ขับขี่กลับรถได้ ขอไข่ให้ผู้ขับขี่เลี้ยวขวาได้ คอควายให้ผู้ขับขี่จอดรถได้ งองูห้ามผู้ขับขี่แซงเข้าไปในทางเดินรถทางขวา คำตอบนะครับ งองูห้ามผู้ขับขี่แซงเข้าไปในทางเดินรถทางขวา ในทางร่วมทางแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟ ถ้าขับรถมาถึงพร้อมกัน รถคันใดมีสิทธิ์ที่จะขับผ่านไปก่อนครับ กอไก่ คันที่มาถึงทางร่วมทางแยกก่อน ขอไข่ ทั้งรถกอและรถขอ คอควาย รถขอ งองู รถกอครับ คำตอบนะครับ คอควาย รถขอ จากภาพรถคันกอจะต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่ หยุดรถเพื่อให้รถจากทางด้านซ้ายผ่านไปก่อน ขอไข่ ลดความเร็วของรถเพื่อให้รถทางด้านซ้ายและขวาขับผ่านไปก่อน คอควาย หยุดรถเพื่อให้รถทางด้านขวาไปก่อน หรืององู ขับรถผ่านทางร่วมทางแยกไปได้เลย คำตอบนะครับ กอไก่ หยุดรถเพื่อให้รถจากทางด้านซ้ายผ่านไปก่อน จากภาพผู้ขับขี่รถคันใดสามารถขับรถแซงผ่านขึ้นหน้ารถคันอื่นได้ กอไก่ รถกอ ขอไข่ ทั้งรถกอและรถขอ คอควาย รถขอ งองู รถจักรยานยนต์นะครับ คำตอบนะครับ คอควาย รถขอ จากภาพข้อใดถูกต้อง ภาพกอ ภาพขอ ภาพคอ หรือภาพงอ คำตอบนะครับ ภาพคอ ผู้ขับขี่ต้องการเลี้ยวขวาและมีรถทางตรงวิ่งสวนมาจะต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่ หยุดรถให้ทางขวามือผ่านไปก่อนจึงเลี้ยวขวาได้ ขอไข่ หยุดรอให้รถทางตรงสวนมาก่อนจึงเลี้ยวขวาได้ คอควาย เลี้ยวได้ในทันที งองู ห้ามเลี้ยวรถ คำตอบนะครับ ขอไข่ หยุดรอให้รถทางตรงสวนมาก่อนจึงเลี้ยวขวาได้ กรณีมีรถรอเลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวาพร้อมกันในเส้นทางเดียวกัน ผู้ขับขี่ต้องทำอย่างไร กอไก่ ผู้ที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวได้ทันที ขอไข่ ผู้ที่จะเลี้ยวซ้ายต้องหยุดให้ทางแก่รถที่เลี้ยวมาจากทางขวาก่อน คอควาย ผู้ที่จะเลี้ยวขวาต้องหยุดให้ทางแก่รถที่เลี้ยวมาจากทางซ้ายก่อน งองู ห้ามเลี้ยวซ้าย คำตอบนะครับ ขอไข่ ผู้ที่จะเลี้ยวซ้ายต้องหยุดให้ทางแก่รถที่เลี้ยวมาจากทางขวาก่อน กรณีที่เราเห็นรถคันอื่นให้สัญญาณจะเลี้ยวรถหรือเปลี่ยนช่องทางการเดินรถ จะต้องปฏิบัติอย่างไร กอไก่ หยุดรถ ขอไข่ จอดรถ คอควาย ชะลอความเร็วและให้ทางแก่เขาไปก่อน งองู เร่งความเร็วเพื่อจะไปก่อน คำตอบนะครับ คอควาย ชะลอความเร็วและให้ทางแก่เขาไปก่อน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมไปกดดาวน์โหลด application สอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้กันฟรีๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วย application สอบใบขับขี่ Channel ส่วนคลิปหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรรอติดตามชมกันได้เลยครับ